ดูคลิปนี้จบแล้วเรามีแจก gift set Jordan Kids Step ตามช่วงวัยน้องๆด้วยนะคะ พร้อมแล้วลุยเลย เคล็ดไม่ลับฟันน้ำนมสวยปิ้งไม่มีผุอายแปรงฟันให้ลูก2คนยังไงบ้าง ใครอยากรู้วิธีตามมาเลยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้อายจะพาอัปเดตการดูแลฟันของทั้งสองพี่น้อง ดาอายุ3ขวบแล้ว และก็เฮียล็อกกี้6ขวบค่ะ เชื่อว่าแม่ๆทุกคนนะคะ ก็อยากเห็นลูกฟันดีสุขภาพฟันไม่มีผุนะคะ การที่ลูกมีสุขภาพฟันที่ดีเนี่ยเขาก็จะเป็นเด็กที่มั่นใจ แล้วก็ยิ้มกว้างเลยไหนขอดูฟันหน่อยได้ไหมสองคนอี กว่าผลลัพธ์จะออกมาแบบนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะคะ ถ้ามันมีเรื่องดราม่าร้องไห้งอแงเนี่ยขอให้อดทนในช่วงแรก หลังจากนั้นเนี่ยรับรองว่าผลลัพธ์ออกมาดี แล้วก็ลูกๆก็ happy อย่างแน่นอนค่ะ เจ็บปวดไหมแปรงฟันเนี่ย
ไม่เจ็บปวดเลย
ไม่เจ็บปวดมามัด
ไม่เจ็บปวดเลย
เพราะว่ามีจอแด
<laughs> ขายของเร็วมากเลย
น
และยิ่งกว่านี้ของจอแดน
ชิว
นุ่มด้วยนะคะ
ใครจะยอมรับมั่งว่าตอนเด็กๆเคยร้องไห้ยกมือขึ้น <laughs> แล้วทุกวันนี้ร้องไห้ไหมคะ
ไม่ร้อง
สองพี่น้องเนี่ยไม่กลัวการแปรงฟันแล้วก็ไม่กลัวการไปหาคุณหมอเลยค่ะเพราะไปหาคุณหมอไม่เจ็บ เวลาเลือกยาสีฟันและแปรงสีฟันให้ลูกก็ต้องเลือกให้ตรงกับช่วงวัยของเขาด้วยนะคะ และที่อายใช้กับน้องๆนี่เลยตัวนี้ Jordan Kids Step ค่ะ อยากแนะนำชี้เป้าให้แม่ๆได้ลองใช้กันนะคะ ส่วนตัวเนี่ยใช้มาแล้วก็ชอบดีงามราคาน่ารักด้วยจอแดนเป็นแบรนด์ Oral Care จากประเทศนอร์เวย์ค่ะ เขามียอดขายอันดับหนึ่งในแถบสแกนดิเนเวียนะ ที่ออกแบบมาอย่างเข้าใจพัฒนาการฟันและความต้องการของเด็กในแต่ละช่วงวัยที่แตกต่างกัน เพราะเข้าใจจริงๆว่าฟันของลูก2คนตามอายุเนี่ยก็เน้นการดูแลที่ไม่เหมือนกันเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแปรงฟันของน้องพิมดาให้ดูกันนะคะสำหรับลูก2คนเนี่ยอาจจะเน้นแปรงแห้งเป็นหลักค่ะ ใช้การบ้วนน้ำน้อยที่สุดนะคะ เพื่อให้ฟลูออไรด์เนี่ยได้เคลือบผิวฟันของลูกๆได้เต็มที่ เราจะแปรงเช้าเย็นนะคะ แล้วก็หลังการแปรงฟันเนี่ยไอก็จะให้น้องเนี่ยงดดื่มน้ำเป็นเวลา 30 นาที การนอนแปรงนะคะจะทำให้คุณแม่เนี่ยมองเห็นฟันของลูกได้ทุกซี่นะคะ ในช่วงฟันซี่แรกจนอายุ 2 ขวบเนี่ยจะเริ่มใช้แปรงสีฟันรุ่นนี้ค่ะ Jordan Kids Step ที่เหมาะกับเด็กเล็ก ขนแปรงจะนุ่มอ่อนโยนกับฟันและเหงือกของลูกค่ะ ที่ขนแปรงจะมีจุดสีฟ้าบอกปริมาณยาสีฟันช่วยให้คุณแม่ๆเนี่ยกะปริมาณยาสีฟันตามวัยของลูกได้ด้วยนะคะ คอแปรงสั้นปลอดภัยไม่สำลัก ด้ามจับเนี่ยก็ถนัดมือค่ะมีรูตรงกลางทำให้ใช้งานง่าย เขามีขอบยางช่วยฝึกกัดสำหรับน้องช่วงเล็ก ๆ ด้วยนะคะ ชอบกัดก็ลดอาการคันเหงือกได้ด้วย ตอนนี้นะคะเพิ่ง3ขวบหมาดๆอัพแปรงใหม่มาใช้ step นี้แล้วค่ะ step ที่2เนี่ยก็ยังมีรูจับตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ ฟันน้ำนมขึ้นเต็มปากยังคงจุดเด่น ขนแปรงนุ่มแน่นและยังมี Active Tip ตรงปลาย เพื่อทำความสะอาดได้ลึกซี่ในสุดอายชอบที่ด้ามจับมีรูตรงกลางจับถนัดมากค่ะเวลาแปรงฟันให้ลูก และง่ายในการเริ่มสอนเขาแปรงฟันด้วย ใช้คู่กับยาสีฟัน Jordan Kids Step 1เนื้อเจลสูตรอ่อนโยน กลิ่นหอมสตรอเบอรี่ส่วนผสมธรรมชาติกว่า 97% ปราศจาก SLS พาราเบน น้ำตาล รสชาติดีนะ ไม่เผ็ดค่ะ การแปรงฟันแห้งให้ลูกนะคะ ต้องใช้ยาสีฟันที่อ่อนโยนมากๆเลย ยิ่งยาสีฟันที่ปราศจากสาร SLS หรือว่าสารทำให้เกิดฟองเนี่ยก็จะยิ่งดีมากค่ะทำให้การแปรงแห้งเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น พินดาคะแปรงสีฟันอันใหม่เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะพี่น้องชอบแปรงฟันและสีฟันหอมอร่อยรสสตรอเบอรี่ไม่เผ็ดเลย
วัยนี้นะคะก็จะอยากเริ่มขอแม่แปรงฟันเองนะคะแม่อายก็จะให้เขาแปรงเองค่ะแล้วแม่ก็มาเก็บตกเช็คความสะอาดให้เรียบร้อยอีกทีก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะมาถึงเฮียร็อกนะคะคนนี้ง่ายที่สุดแล้วเกี่ยวกับการแปรงฟันตอนนี้นะคะร็อกก็สุขภาพฟันดีไปหาหมอมาล่าสุดก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะกำลังจะใกล้เปลี่ยนผ่านฟันน้ำนมไปฟันแท้เร็วๆนี้แล้วนะคะเพราะว่าฟันแท้ก็จะเริ่มขึ้นช่วง7 ขวบ 6 ขวบเนี่ยแหละค่ะดูแลกันพิเศษต่างกับพินดาสักนิดนึงนะคะโดยที่คุณหมอนะคะก็แนะนำว่าก่อนที่จะแปรงฟันทุกครั้งนะคะให้ใช้ไหมขัดฟันเช็คระหว่างซอกฟันของร็อกกี้ก่อนเวลาแปรงฟันแล้วเนี่ยฟลูออไรด์จะได้เข้าไปเคลือบฟันได้ทั่วซอกซอนทุกมุมนั่นเองค่ะน้องร็อกจะใช้ step 3นะคะจะมีขนแปรงนุ่มและแน่นเป็นขนแปรง2แบบในด้ามเดียวกันสามารถทำความสะอาดได้ทั่วถึงทั้งฟันแท้แล้วก็ฟันน้ำนมเลยสำหรับเด็กที่โตมาหน่อยสูตรยาสีฟันเขาจะปรับให้เหมาะกับลูกเราด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลกลิ่นองุ่นมีปริมาณฟลูออไรด์ 1,000 ppm ค่ะอ่อนโยนและเป็นส่วนผสมส่วนใหญ่จากธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้ใช้จริงกันค่ะ ใช้แปรงสีฟัน Jordan Kids Step รุ่นนี้ชอบไหมคะ
ชอบครับแปรงสีฟันลายน่ารักแถมนุ่มด้วยนะครับ
แล้ว how about ยาสีฟัน
หอมและไม่เผ็ดด้วยนะครับ
โอเคไหนโชว์ฟันขาวๆให้คุณพี่ดูอีกทีนะคะ ที่ไอชอบที่สุดนะคะก็จะเป็นเรื่องของขนแปรงค่ะที่นุ่มแล้วก็แน่นเหมาะกับฟันของเด็กๆนะคะแล้วเรื่องนี้เนี่ยไอไม่ได้ชอบแค่คนเดียวนะคะคุณแม่กว่า 99.6% ก็ confirm ว่าแปรงสีฟัน Jordan Kids Step เนี่ยขนแปรงนุ่มอ่อนโยนต่อเหงือกและฟันของเด็กๆค่ะและตัวนี้ค่ะยาสีฟันนะคะไอชอบมากๆเลยเพราะว่ามีความอ่อนโยนสุดๆค่ะมีส่วนผสมจากธรรมชาติและคุณแม่กว่า 98.9% นะคะก็ confirm เหมือนกันค่ะว่าน้องตัวนี้อ่อนโยนสุดๆค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเขาก็มีผลวิจัยผ่านการสำรวจจากคุณแม่ผู้ใช้จริง Home Tester Club คลับ review ของคนใช้จริงค่ะที่แม่ๆคนไทยกว่า 260 คนมาช่วยกันโหวตได้รับเรตติ้งสูงถึง 4.9 เต็ม 5 เลยค่ะและเป็นแปรงสีฟันและยาสีฟันเด็กที่ 99% ของแม่ๆผู้ใช้จริงเนี่ย recommend ให้ใช้ด้วยนะคะ review แน่นมากๆเลยค่ะตามสัญญาค่ะดูคลิปนี้จบเรามีแจก gift set แบบนี้ของแปรงสีฟันและยาสีฟัน Jordan Kids Step นะคะทั้งหมด 30 รางวัล ซึ่งกติกาก็ง่ายๆเลยนะคะ แชร์คลิปนี้ ตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะว่า จาก review ของอายนะคะ ที่เล่าไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ คุณแม่ชอบฟังก์ชันไหนของ Jordan Kids Step มากที่สุด เพราะอะไรพร้อมทั้งวงเล็บมานิดนึงระบุอายุน้องๆค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราแจกเนี่ยเราอยากให้ทุกคนนะคะ ได้ใช้แปรงเซตที่ตรงตามช่วงวัยของน้องๆค่ะ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากเล่นเกมด้วยนะครับ ก็จะได้ยาสีฟันกับแปรงสีฟันไปใช้ฟรีๆ
โอเคค่ะ วันนี้มากับล็อกกี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครอยากได้แปรงสีฟันจอแดนอย่าลืมเล่นเกม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะบ๊ายบาย ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย